ับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุชุกุชนี่กะมาพบพ้อเบ้าพ่อมากคือเก้าพี่น้องเมื่อนี้หัวหน้าเฮาเป็นว่าสิโซนไปหาดินดานไปหาชมวิวอะไรกะไปเบิร์ตคุชุนเนี่ยพี่น้องห้าคนไปเบิร์ตเลยเอาเข้าวขึ้นไปกินยูพุ่นนะหา,ะาเลาะเบิร์งทำเลยทำพวงเป็นว่าพรอมกับ เกิดมากี่เคยเห็นจัาเธอนะเขาเคยได้ยินซื้อเดียวนี oh. Oh. ้ทำโพงเต็มเครื่องเต็มคองกำลังไปพี่น้องเอาข้าวเอาน้ำพี่เลือไปนะไปกินอยู่ตาเถิงดานเพลยโอ้ดองดองดองไปหาเบิรงวิวทำโพงก่อนพี่น้องเป็นดานของเขานะม่เคยเห็นจักเธอ ไปเบิ้งพร้อมเดียวเลยพี่น้องงามสำเร็จทำพงทั้งเียงซื้อมันกับพี่ธรรมดาละอันนี้ก็ความลงความเล่าคนใดพี่น้องเอ้ยเ่ยชิไปฮอตนี่ก็เป็น,ปน,น,วปนความดานนี่เ่ยชิฮอดน,นี่ก็อากาศกับฮ้อนละตอนเทงมาหลักอากาศห้อนพี่น้องกลางคืนมา h ึกห่าวนุมาห่าก็อยู่พุน้องเอ้ยมาฮอตดานแล้วก็รมพัดเย็นโยๆพี่น้องเอ้ยเที่ยวดานพี่น้องเที่ยวดานอากาศถือว่าได้เลื้งมีมีแดดแต่ว่ามีฮ้อนไปเลยพี่น้องเอยเพราะว่าขึ้นมาฮอดดานแล้วก็ล่มพัดอากาศดีกนาดเลยดานนี่นะ กว้างเียพี่น้องเอ้ยเป็นน้องดานซาดกันแม่นะความกว้างมันนะงามนะป่าเถพี่พี่น้องจุดหอดพี่งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยคือตอนขามานระาค่อยลงไปงมปลาพี่น้องได้สองตค่อยกับหรือว่าปลานหนลายนะพี่น้องเอ้ยทำแล้วค่อยนี นกพี uk, uk, àn, nào, á, ่น้องนกจักนกเลยนะทางทีมงานเขากัเพิ่นเห็นวิวงามแหงนะพี่น้องเอ้ยพาเดี๋ยวไปหาท่ายท่ายหุบนะพอต้สว่างหูสว่างตาลีพี่น้องเอ้ยจุดหมายเขากับพูดละพี่น้องเอ้ย จนหม้ที่ห้าจะไปนะป้าตัวกว้างขนาดเลยพี่น้องด่านนี้นะบ่อนที่เคยเห็นก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ป้าตัวถือว่างามนะบ่อนไม่เคยเห็นก็ได้เห็นบ่อนไม่เคยไปก็ได้ไปบ้านนี้พี่น้อง มาหอดเลยพี่น้องมีคนอยู่จุนะฮักเนาะนี่พี่น้องมีครอบเขาเฮ็ดไ้นะพักพอดนะเฮเอาแห้งเล้วแบนี้พี่น้องออมาหอดแล้วจุดไมเ้เท่าไป ทำโพงมาตะนี่นะอันนี้ก็จะเป็นเสามันเบิ่งสภาพนี่พี่น้องนะมันก็ลงมา,าโตงง่งปไปพี่แล้วก็ทางในเพื่อนมันก็เพิงเป็นเพิงพี่น้นี่จะเป็นมองตาปากนะเบิง้งอ่าทยพระพุ้ อันนี้เครื่องคองเขาซุ่มที่เขามาเลี้ยงงงเขามาไว้นี่งงลงยำฝนนะน,นี่หนะยำแรงนะเขาแกเอาง้ค่ายเขาลงนะหากก็เคยเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเขาว่าทำโพงแปลกที่สุดนะแนวนี้พี่น้องเอ้ยมันจะมีคือเป็ดเสานะอันเดียวนึงมันก็ลงมาค้ำนี่คล้ายๆกับคือข้างเต้าก็ะแมน ทางนั้นก็นมันก็โซยเข้าคืนหลังเหินบ่อนก็นมีสองบ่อนนะอ้กา,าขึ้นมาหอดเถิงพี่น้องคืนมาคนเดียวนะชมพู่หญิงเขาอยู่ตาทางลมเอาอยู่เถิงไก่หัวหน้าเพิ่งกระย่างมาแล้วพูเพิ่งลงไปเอาแบตก็กระไพรเพิ่น Mình làm thấy à. không? Khẩu xào và cái non như lúng luôn Mà đó Còn <laughs> vâng, không, không, có không? không, có không. Ủa, cái gì mới hèn phía Nhá mà là cả đi Nhá khuyên bọn โอ้ยเพื่อนเอ๋อหลังมาความฮอนชุเดินเพิ่นเลยหลเห็นน้อยๆนึงเพราะว่าก็อยู่ถึงไปเนาะขึ้นอยู่กลางทางพอขึ้นมาพี่ก็ง,งามขนาดเลยพี่น้องเลยป่าเถอะงามนะโอ้ oh. cái này đang hái thang lên, cái <laughs> là Pháp, Pháp, Poona thôi, Phenlo ở Poona, ơi, view ngắm có View ơi, cái mò thằng thương la เดี๋ยวย่างสะขึ้นมาเส้อเล็กชองขึ้นเส้อเล็กชามไม่ได้กะหัวนา้าเลนะมี้ถือว่าเป็นใจดีเป็นพิเศษเลย ฮอดคันชูงแล้วพี<ถ> á, ่น uh ้องบ้านนี <iros> <cruise> <t ris ly> ้แต <building> ่ว่ายังมีอีกทางหน้าเบิังวิวทางหลังพุ่งวังขนาดพี่น้องเลยเล่ๆนไหมเหรอฮารินลายบ่อนนี่พี่น้องเคนมีคือสูงมากย้ำฝนพี่น้องเอ้ ยาพี่เลกก็เป็นสีเขียวเบิดอันนี้มันตายไม่แห้งแรงกับเลืองใบไม้ใบเตาะเป็นสีแดงเพราะว่ามันล่นหน้าแรงมีคือห้ามาแล้วดูฝนนะฝนต้องห้ามตลอดละ่ะป่าไม้เขียวงามป้าเดี๋ยวเดาะเลาะดานบบานี้พี่น้องเลยห้อนแกออานะสูส้ชีวิตนี้ สว like ่างหูสว่างตากันน่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยไปมุวนหินงอนนะพี่น้องเพราะว่าสัญญาณหนึ่เดินก่อนม้วนหินที่พ่อต้องนอน มาอันนี้ก็คาดมาตะเดียวมีมากกว่าน,นี้นเดี๋ยวลงไปลุ้มเลนะอาทโตขึ้นมาหอดยอนนะครับลุมพัดยิ้โจยโจยพี่น้องจากที่เ้าถ่ายหูบไปแล้ว,ลวหาเลาะลินไปแล้ว,ลวกับเป็นบอนวันนี้พี่น้องเ้ย บองเพชรป่างามขนาดเลยพี <A> ่น right ้องเลยมาตผมพักชมวิวพี่น้องงามขนาดเลยมันเป็นฮ่มแล้วเธอเฮาเร็วออกไปเบิังวิวอยู่แต่เนาะพี่นะถือว่างามนะธรรมชาติชมวิวเดี๋ยวค่อยพาไปเบิ่งฮ่มก่อนป่าตัคั่กพีเน้อง ง่ามแห้งนะา้าเพี่กะคือสีเมื่อยแห้งแล้วก็ฮ้อนพร้อมนะฟอต้นไม้นี่งามแล้วก็เป็นหน้าผาไปพี่น้องฟอส่งามเลยนะา้าเพี่กะนั่งฟักพ่อนแล้วก็ถ้าเดียวกินส้มมาเด้อน้ำเมงนะมีเม่นส้มเมงมาเดินน้ำนั่งฟักพ่อนก่อนพี่น้องเลย ผมนี่ได้เลื้งขนาดเลยโก,กงไม้นะงามขนาดพี่น้องจกกักกกไปเลยนะนี่นะวันนี้ชมห่าวก็ได้เลาะลงไปเสื้อทำโพงนะเขากินแมงไปแล้วละ่ะว่าเลาะลงไปหากินข้าวก่อนชมว,วิวกับพ่อแล้วพี่น้องเลยหาเลาะลินลกันเือว่าธรรมชาติงามดีพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวว่า ก็มากงป่ะเทศกบมีอย่างนี้นะไปเลยบาทเป็นทางล่งแล้วบาทน,นี้พี่น้องเลย นี่ก็เป็นบ่อนนังพักพ่อนนะได้เลี้ยงเลยพี่น้องเลยงามในนี่ก็เป็นบ่อนพักพอ่พนอนเขาลบฝนล,ลบแดดก็ได้นี่กัน,นี่น,นี่ก็เป็นป้องพี่น้องสามารถเท่านี้แล้วก็รอดชอดไปพานังก็ได้นะนี่นไหนี่นี่ค่อยผานรอดถ้าพ่อแม่พี่น้องมีเซอนี่บโลจ็อกทางนี้นี่งาม ธรรมชาตร да เป็นสร้างมาแล้วเลิกก็มีพี่น้องงามนะคือนี้กังามอีกนนี unk, ้ก well ับพี่น้องลบได้แต่ฝนแดดลบไม่ได้เพราะว่าข้างนี้เลยกะแล้วเลยทีมงานเขากะยังนข้าวแหงนะฟาเดียวย่างมุ่งไปซสือทำโพงยางเดียวเพราะว่ามันใบชองแล้วพี่น้อง มายพฝนแห้ง่ามพี่น้องเอ้ยมีน้ำไหลตามง้นหินนี่นะเนี่ยเป็นทางเป็นทางในเนี่ยมีแม่นทางอันอื่นพี่น้องเอ้ยทางน้ำไหลลงพักนะมาห่อแล้วพี่น้องทำพงพงงเข่าพักกินขา้าวนี่แหละมาจัดแจงอ้าวันข้าวกิน มากระลงุงามก่อนเป็นนะไรเลิกไปหาเที<น>่ยวมน้มนบอ่ทางมน้มน,ม,น,ม,นมาก,กินน้ำเพิ่มมันนะขอแห้งเพิ่มมันเลยไม่ได้ถือน้ำไปพี่น้องเลยกินกาวเทง กินละคสองคำม่งมาหอดแล้ว so ก็ทีมงานครักินข้าวในงานนะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเทงนะวันนี้ยำปลบนี่แซบบอแซบแซบยำมือนะไม่กว่าเด้จะลืมบ้าน คุณพักเนี่ยนะเพชรเพชรเอ้ยหนาวหนาวจุ่มเข้าก็ได้กินข้าวกินไปเลยแล้วนะพี่น้องเอ้ยมันนี้ก็กะเกมลงเมื่อบรรจุนะเมื่อพี่น้องเมื่อมากระมาซุ่มนั่งกินอยู่กามี่พี่น้องได้มันนี่ก็เมื่อบรรยูห้องเมื่อบรรจุบรรทุกนะเมื่อก็เกม Lót mờ nè tuyệt vời. Na hôn lập tuyệt Nói Kìa nắm con Nhớ nắm này đi oh. Mà hôn bảo sau, xoay na, lăng tà này. hôn Na hôn Na hôn Na ไปเที <c ười> ่ยวหาเลาะลินดานมันนี่ก็มอนเลยนะพี่น้องเอ้ยวิวก็งามบรรยากาศก็ดีขนาดเลยทั้งเสาเพนเพนกับสนุกนะย่างกำลังมากกำลังนะคือถิ่มแอนม้อยแห้งแล้วเนาะยังไม่เมยเลยม้อนว่ไปเที่ยวด่านมันนี่ทั้งม้อนทั้งม้อยพี่น้อง บอลยูเลยพี่น้องเอ้ยบอลยูมยับอล้าเขาละสวยหน้าล้างตาก็ได้แห้งขนาดเลยนี่ก็เคยจะขำเลยตอนนี้เฮากะได้มาฮอดบอลยูบอล้าวแล้วพี่น้องเอ้ยพอเดี๋ยวนั่งพักผ่อนเอาเฮื่อเอาแห้งเพื่อมันนะเพื่อกับไปหาดินดานมือน,นี่กะม้นพี่น้องเอ้ยอกระเมยกระภูมิใจนะสู้ชีวิตเพราะว่า เพตุเพอพ่อแม่พี่น้องเดยวพ่อแม่พี่น้องเห็นบรรยากาศงงงามบรรยากาศดีวิวงามงามพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยก็ได้ไปหาเลาะลินดานดานโพ่งแลคือว่าทำโพ่งพี่น้องเลยไปกินข้าวกินน้ำโดยรงพูลก็ได้มาบนยูบนเศร้านะสำหรับคลิปนี้ค่อยก็สีคอจบลงซํำนี้พ่อมกขอบใจพ่อแม่ที่พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามครับส้มตั้งแต่ต้นจนจบนะขอขอบใจ คลิปหน้าพบกันใหม่เบิ้งแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่อยในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจค่อยๆเ,เอ็ดคลิปอีกต่อไปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้สำหรับคลิปนี้่อยกสีขอเกล้าคำว่าสบายดี